ยามเช้าเก้านาฬิกาครับพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วคือเก่าครับ ฝีมือตำบักหุ่งอีแม่สู่เข้านี่บ่ต้องห่วง
ใส่บักกอกบ่แม่
อืม นี่ผู้ยืนถ่ายกินเขาเลย
บ่ต้องใส่ผงชูรส
หิวเขาหิวเขาวะนะ
อืมกุ้งได้เหรอถุงผงชูรสหาหยังอีแม่
อืม หยิบมาหาน้ำบักตูมน้ำบักตูมมีดมีดมีด <laughs> น้ำบักตูมไหมแม่นั่นน่ะ
เออเอา
บ่ข่อยหาหยังข่อยบ่ใส่ผงชูรสข่อยใส่น้ำตาล
นี่ ไว้ บ่ใส่บ่ได้ดอก
โยกก่อนโยกก่อน
เนี่ยยกไป
<laughs>
มันก็หยอดน้ำได้ไหมแม่อุ้ยจังไหมอุ้ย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  ไอ้ห่าจ้า
อืม
เอาน้ำหยอดแล้วมันแห้งมันแห้ง
เมื่อคืนเป็นหยังแม่ เมื่อคืนไอ้แพ้เป็นหยัง
มีแตก
ขี้แตกกินจนขี้แตกแล้ว
<laughs>
โอ้ยลูกข่อยคือเป็นลังสั่นข่อยวางเสียแม่ยายต่อยเอ้ยเจ้าอย่าไปเว้าว่าลูกเจ้า
ไหลโอ
เออเป็นหยังอ่ะ
พะนะ สี่ประจำละพะนะ
เออ อันนี้กำลังเว่าพื้นไอ้แพ้นะครับ แล้วน้ำท่วมน้ำท่วมเขาน้ำท่วมบ้าน
บ่มีโสมีเสา
บ่มีโศกมีเศร้าครับ
กินจนขี้ไหลดาก ถ้ามันกล้วยถ้ามันกล้วยก็กินจนขี้ไหลดาก
เมื่อวานนี่เจ้าออกไปคุ้ยหลงมันนี่สองตัวไหม
เห็นอยู่ข่อยไปสิโทรบอกกันว่าว่าเอื้อนเจ้าบ่เบิ่งอยู่
สามโถคุณตัว
สามตัวแทนที่จะผูกเสียกไว้
ข่อยละย่านฮะเนี่ยข่อยก็ย่านช่วย
ให้ ฮะ
กล้วยบ่ได้สนเขา
บัดนี้
บ่บ่ได้สนเข้าวะ
บ่
โอ้ยถ้าสนเข้านี่ผูกไว้วันนี้ก็มาให้เขามาไทยเอาไหม
ของมาจังไดบุนี่
เขาลงโค้งอันไม่ใช่เรื่องข่อยก็ย่านช่วยข่อยย่านช่วยหมู่บ้าน
ยานมันซน
บ่ข่อยเห็นอยู่ข่อยตอนข่อย
ข่อยก็ย่านดิ
เออ
สิเอารถออกไปข่อย
ข่อยว่ามันเป็นแต่ข่อย
เออ
เอื้อนเจ้า
แม้ว่าสันดอกเจ้ากับเป็นสีบุญว่าสันดอก
แมน อืม
ใส่อยู่ตีผงอ่ะ
มันบ่มีเข้ามันก็
นั่นน้อยเนาะ
ฮะ ป้าดแม่ขาดบ่ได้เด้นี่ อ้วอู้อู้อีก
อืมมันบ่ลงดอก
อืม อืมยั่วที่นี่แม่ยั่ว อืมบักกอกก็มีเด้อพี่น้อง เพีย
บางที
บักเงกก็มีเพียนอืมบักเงกกอก อืม ปูดองก็มีที่นี่ แกะแม่แกะปูดอง
เดี๋ยว
อืม
เอา ไปสิไปนอนเฝ้านอนคุยบ้านโอ้
สิไปนอนเฝ้าหยังก่อน
นอนคุย
น้องคุ้ยคุ้ยสวกลูกบ่แม่
นอนแจ๊กแย้มเลยล่ะแจ๊กเดี๋ยว
อื ม
คอยนี่จ้ะ
เศร้าเศร้าเศร้าขอนแก่นแหกตีโควิดหลายเจ้าจะไปหาเรื่องหาเล่าเอาโควิดไปติดเขา
ผู้ใดล่ะ
โอ้ปูดองครับปูดองครับถิ่มลงคกแล้ว
นอนก็สิแตก
อืม ถิ่มลงเอออีก
เรียกไม่กันมันยังแตก
เลียมือความแม่อืม
มันยังไงมันยังมาฟัง
อืม
ก็ไปจำน้ำยาง
โอ้ยน้ำบักตุ้มไหมยกแม่แม่
ฟังหันละ
แม่แม่ โทรหาสามี
แซ่บเลยค่ะ
แสบแล้วยัวแล้วอืม แสบจนได้เลียมือ
อืมเรียกไม่ถูกของ
อืม
เรียกเลย
แลนรถแลนรถแลนลาเป็นยังไง อันนี้ห้าร้อยบาทได้จ่ายมือนี้เด้อค่ะ
ยังอ่ะ
น้ำว่าท่านในเมืองดอกพี่น้อง มันยังหงถนนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
รถกับไปยากมายากอยู่เนี่ย
มากไปยากมายากอยู่มันยังหงถนนอยู่ครับ
ยากบ่ได้
อืมตักแล้วตักแล้ว
สามมือลีกำลังใจ
จะได้หาเขากินตัวแบบที่นี่
กินแล้วไปนอน
กินแล้วก็นอนโอ้ อีแม่ไปอ
ท่วมเด้อที่ท่วมในน้ำท่วม
ืม
ตายแล้ว เอาท้ายหมองเป็นตะเบิ้งไม่เบิ้ง
โอ้ยหอมหวนหวนเลย ไอ้แพ้ยกไปเตียงไหมแม่ไอ้แพ้ อืม
จะไปเฮ็ดเจ้าขีดแล้ว
อืม
นี่ยำไล่อยาก
เจ้า
ต้อง
ตาย
จะ
มาย่อง
<laughs> มาอยากตายมันจะที่
บ่ต้องมาย่องข่อยดอกนั่นล่ะข่อยเฮ็ดอยู่แล้วล่ะ
เออ
หันเข้ามากับว่าเข้าเนี่ย
เออ อืม
ข่อยแห้งสร้างข่อยข่อยบ่อยากไปเด้อนะมันน้ำท่วม
ยากยาก
ไปว่าเที่ยวอย่างไร
เอายังไง
เอาเบียร์นั่นน่ะ
หน้าบักตูมอ่ะ
น้ำตูมนั่นน่ะ
เจ้าไปโดนอะไรขี้เงี้ยสิบคูใส่
โอ้ยกูง่ายกูไอ้จะไปสั้นพักเนี่ยแม่ก็ได้เนาะ
โอ้ยข่อยเอามาขูนี่ซักใหม่ๆอยู่นี่
เนี่ยหันเบาก็ได้เนาะมีแต่ขน
ขนหมาไหนข่อยเอามาซักปูน
ปล่อยว่าท่านได้ว่าขนหยังอยู่
ขนแมวขนข่อยแล้วมาเฮ็ดหนีหนี
อืม
พักยังนี่
เอา ผักผักผักบิ้ง
นั่นแหละเอามา
นี่ผักบิ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งไงก็นี่
สิ
อืมอันนี้ผักบิ้ง เสียป่ะเนี่ย
ถ้าปรุงหน้าตัวเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ย
อืม เจ้าเก็บมาว่านนี่บ่
แม่นใจโรงพยาบาล
อยู่ใต้โรงพยาบาลบ่เฉพาะมันออกขาวๆด่างๆอย่างน้อย
แม่นครับนี่ แม่นครับนี่นะเขาเทเรือเทอย่างลงด้วยงามปานนี้
โอ้ยข่อยเศร้าหิวของเลย <laughs> เออ
เข้าอายุหันตัวอาจารย์
น่ะ
ไปลูก
เท่ากับหันบ่อยู่ใต้โรงพยาบาล
แม่นงาม
ไปกินกินให้แล้ว
เข้าโรงพยาบาล
โอ
ให้ผามอีกกับมึงอันนึงมา
้ โอ้
ผู้ใดล่ะไงหลวงกินไปเด้อกินไงหลวง
เฉพาะเจ้ามากกันเนาะ ไปเพื่อน พุ่นผักบุ้งลวกก็มีอยู่พุ่น
บ่ถ้ากะเล้าน่ะ
อืม
ถ้ากะเล้า
ว่าแต่เราก้อนเขาเนี่ยแย่แบบก้อนนึง
อืม
อุ้ย คือเป็นกันคือแมวคือหมาแต่เรามันนุ่มหน้านุ่มหลังไป
แม่ก็อะไร อันหนาเขามาได้ไปหยังเบิ่งลูกเบิ่งเต้าได้ไปหยังไปกินแต่ไล่แต่เดี๋ยวนี้
หลายข่อย
นี่แนวแซ่บอ่ะ
อิหยังล่ะ
นี่
อิหยังเนี่ย
ทอดปลาเนี่ย
เฮ้ยตอนเดียวเนี่ยเขาซ้ำหัวหมาเหงา
แมน โอ้ยปั่น
เอาทอดปลาเอามาแล้ว
ไป
กี้
นี่ลูก
เนี่ย
งางออมหัวนี่
ไปแล้วนี่ แล้วเขาจะ
เอา
กินอะไรคือกันพุ่นพุ่นพุ่นอ่ะ
ปวดบุญ
เอาโอ้นี่มอแมนดิ
อันแม่รู้
โอ้ย อุตส่าห์โปรโมทอย่างนี้อ๋อพี่หยิบผิดจาน
ปูหมดจัง เออนั่นแหละ
โอ้ยหยิบผิดจานพอเอ้ย
แม่เอาปูให้ลูกจำเนี่ยแม่มัน
นี่
อยู่ในหันแมวใส่ซี่หมาตรงนั้น
สิตัว อ่ะขอไปไม่ดวงเอาเราโทษไม่ไม่ดวงแก้เนี่ย
นี่ให้หลวง
เฮ้ยเดี๋ยว
อืมในหลวงเราก็กินแก้แก้กระใส
อืม
อืม
เอามาให้อาจารย์รอกัน
เออเอามาให้เราแน่ปียัง
หนึ่ง
เอา
หน่อยบ่หลายตายบ่เหมือนตัวเดียว
ผู้เฮ็ดแซ่บเด้นี่เฮ็ดแซ่บขนาดเด้เราโทอีแม่นี่
จงไว้ไผกิน
ถ้าเฮ็ดขายนี่มีผู้ซื้ออยู่เด้เนาะ
บ่มีหรอก กำไรรอดพื้นทุกมื้อนี่
ระวัง
จักซื้อไก่สองร้อยตัวอั่นเฮ็ดแกงขายได้กำไรห้าสิบบาทแล้วก็ดีใจเลย
ในกำไรหาที่บาทสืบยายเขากินซ้ำไหม
เนี่ยนะ
สืบยายพ่วนผู้ม่านเฮ็ดซอยไหม
อืม เอาเรามีความสุขดอก
น้ำกำลังสิบกแล้วล่ะพี่น้อง
กำลังสิบก
อยู่หน้าเด้ที่นี่
อยู่หน้าเลยท่วมหัว
ต้มหัว
ใครถูกใจ
ก็สิเปลี่ยนมาเฮ็ดหน้าปังกันมาที่นี่
บ่ครับบ่เห็นแล้ว
บ่เห็นจักแนว
เซาเฮ็ดเล่นบ่
เลี้ยงงูเลี้ยงขาย
เฮ้ยแม่สู้เราบอกว่าแม่เราติดโต๊ะกาให้
อืม
เรา
บ่เห็นหยังจักแนวนั่นละแรงเดี๋ยวก็แรงหลายความกับความหลาย
เรามีตน
อืม
มาเขามานั่ง
เรามีตนเราว่าเราสิ
ผู้บริหารจัดการบ่เป็น
จะไปไหว้เพิ่น
มาโลหลัง ผู้ใดสิจับข่อยมาจับแหม่
<laughs> เออ
ของบ่ย่านเด้
พูดน่ะ
อืม
จะบอกอยู่บัดอยู่ไสบัดนี่
ประชาชนเดือดร้อนไผฮู้
ภาษาเฮ้ย
ฮะ
ก็บ่บอกไปเว้าอยู่เฮือนเจ้าของเด้บ่เว้าอยู่เฮือนเจ้าของเด้อ
ก็เว้าเฮียนลูกแพ้นี่ล่ะมันค่อยดัง
มาเว้าเฮือนบ่แม่น
เว้าเฮียนลูกแพ้ล่ะมันค่อยดัง
โอ้ย
ข่อยอยากดัง
บ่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 เว้าเฮือนผู้อื่นแหม
เออ
อยู่เฮือนเจ้าของบ่โอ้โห
ข่อยอยากดัง
เออ
เราอยากกินดังสิ
ซุ่มนัก
ข่อยอยากดัง
ซุ่มนักข่าวก็มานี่ละบาดเนาะ
ต้มดังสิ
มาเลยมาเลยค่ะมา
ได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่าใครพูดพันนะ
ข่อยนี่ละพูด
เออ อืม
อัน
ข่อย
พยายาม เล่าว่านี่แล้ว
ข่อยเดือดร้อนเมื่อเห็นผู้ใดมาสนใจข่อยก็สิย้านหยังวะ
แม่นอยู่
อืมถูกต้องแล้ว
ไปเบิ่งบ้านข่อยนี่เป็นหยังกระจกมุนอุ้ยตุ้ยอยู่นั่น
อืม อืม
ถูกแล้ว
ตู้โต๊ะจักเสียงจักตู้ผู้ใดมาซื้อให้ข่อย
อืม
ยามข่อยเดือดร้อนไปมาเบิ่ง
อืม
ผักกระเดากินกับยัง
ใครแต่มาหาเสียงกับข่อยตัวเสียงละร้อยสองร้อยข่อยสิบ่ไปเด้
อืม ไม่ทิ้งประชาชนดิ
บ่ทิ้งประชาชน
พักกระเรา
เออ
ยางหอดปับปับเดี๋ยวนี้ก็บ่
กินกับหยังกระแซ่บ
แมน
เห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อ
เออแมน
ได้ยินว่า
จะให้ข่อยศูนย์
พักกระเรากินกับหยังกระแซ่บร่องให้ข่อยกินกับข้าวละซองบ้างแน่
นั
กัน
เนี่
่น
มันแซ่บเนี่ย
ย
นั่นนั่น อันนี้มันยังหนีแม่
อ่าโอ้ยน้ำบักไซบัก
โอ
อันนี้อันนั้
ติง
้
อันนี้
น ไหว้ข้าวเหนียว
ไว้ข้าวเหนียวอย่างดี้
โอ ยไหวข้าวเหนียว
ไหว้ข้าวเหนียว
บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ
บักไซติงมีมึงอย่าสิงมึงกูนี่
เนี่ย
ไหว้ข้าวเหนียวไหว้ข้าวเหนียว
อันนี้ ปาด
ไว้ข้าวเหนียวเนี่ยแหละข้าวเหนียวอีสานนั่นน่ะจะไป
ไผสิทุกข์ไผสิทุกข์สิยากสร้าง
ไหวข้าวเหนียวอีแม่
จะไปสรรเสริญแต่คนอื่นหลาย
หัวมัน
อืม
ไว้องุ่นไว้นั่นไว้นี่ไว้ข้าวเหนียวเลย
เนี่ยยายมันร่อง
ฮะ
ไผสิทุกข์สิยากก็สร้างหัวมันน่ะมีแต่ไผสิซึมสิเศร้าแล้วแต่สิเศร้าคอยกินจนขี้ไหลดาก
สรรเสริญแน่
เข้าแน่เข้าแน่
<laughs>
มักเนาะ
เป็นยามกินข้าวบ่แซ่บดิ
เนี่ยมักย่อง เนี่ยมันว่าถ้ามักย่องได้บัดเนี่ย
ยามกินข้าวบ่แซ่บ
กินหลายจน แบบมันเลี้ยงหญ้ากล้วยไหมครับ
อืม
แบบมันท้องกับปูปูอ่ะ
มื้อวานนี่แม่เรื่องบอกไปแม่ไปจับไปจับไปไปจับไปพนักกล้วยหลุดมา
เราย่านคุ้ยโอ้ยเจ้า
กล้วยสามตัวมันตัวอยู่หั่น
เจ้าก็ย่านคือข่อยสิบุญ
แม่ โอ้ยแม่
เออ
ผมย่านมันสิดพะนะ
นี่นะข่อยย่าน
มันมันบูมันมันแลนตามเลย
เออมันบ่ฮู้บ่ฮู้จะเข้ามาแล่นซนเลยเด้เออ
สัตว์นาคนน่ะ
มาไงเหรอ
อืม
ออกมา
อืม
เนี่ย บักกันบัก ฟู่ล่องเนี่ยครับยายดวงว่าแกจะไปบ่
ค่อยบ่แจกกันนี่ปูอย่างเดียว
อันนี้ไวน์ข้าวเหนียวนะครับ
ไว้ข้าวเหนียวเขาเรียก
ไวน์ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
กินแล้วบำรุงสุขภาพ
แมน
อันนี้ไวข้าวเจ้า
เขาพูดถือเขาพูดไปแล้ว
แมน
ไวบาเล่เนี่ย
วาดบัลเล่
เขาบาเล่เนี่ย
กินแล้วเป็นบ้าขี้แตก
<laughs> อันนี้กินแล้วเป็นว่าขี้แตกวะแม่
กอดกินจนขี้ไร้ดากไหม
ขี้แตกแม่ไปค่อยจนได้
กินแล้วขี้ไรดัก
แม่ เบาๆ
เนี่ย <laughs> มากเมาดิ
เขาเป็นยังดอก
เออ
ตั้งว่าแล้วสิ
เฮ้ยเสียงหัวห้อง
แม่น
นี่เสียงหมาบ่อีปอม
เนี่ย
มันอือมัน
มาจากไหนบุกกล้วยสามตัวนะ
เอาข้าวปุ้นกินกับตำบักหุ่ง
อืม
เอาแบ่งเอา
เออถึงอยู่ยาสูดดูนะขันเครียดแล้วแก
พอแบ่งดอกยื้อเอา ยื้อเอายื้อเอา
อาจารย์กองเกียร์ขันเครียดแล้วมุดเจ้านี้ไปไกล
จัดการให้ที่ไปบ่
<laughs> เอากินที่นี่
สู้รถไปกับบ่ใส่
เนี่ย
กิน
ใส่บ่ใส่
ใส่หนึ่ง
ของแซ่บอีสานตำบักหุ่งปลาทอดนี่ล่ะ
บ่กับบ่หัวน้ำเจ้าดอก
อืม
ใส่หนึ่งแล้ว
ปลาในต้อนเดียวเนี่ย
ลวกผักสะเดาผักบุ้งนะ
แม่นผักบุ้งหน้าเลย
บ่ต้องไปหาซื้อ
แม่น
ผักที่ใส่ยาหลายๆ
ครับ
เหมือนเฮียนเรียกกันซ้ำนี่บ่เอ้ยน้องแพนด้าเด้
แม่ดาบ่ตื่นดอก
อืม
ไปโรงเรียน
อยู่ใน